สวัสดีครับ ผมเกมแฟนแท้สงครามเวียดนามวันนี้จะพามาดูเข็มขัดสนามของทหารเวียดนามเหนือและทหารเวียดกงที่ใช้ในช่วงสงครามเวียดนามนะครับนี่ครับตัวเข็มขัดเขาก็เป็นเข็มขัดที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายเลย เป็น เส้นเขียวๆแล้วก็มีหัวเป็นน่าเป็นอลูมิเนียมปั๊มนะครับตัวนี้ นี่ครับไม่ได้มีรูไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เวลาใส่ก็สวมเข้าไปคล้ายๆกับเข็มขัดลูกเสือนะครับ แล้วก็ให้มันล็อกแก๊บ นี่ครับ เวลาปรับก็สามารถปรับได้สองฝั่งนะครับ จะเป็นปรับฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าปรับตรงรูตรงนี้ก็ได้ครับ ให้มันกระชับนะครับ เวลาใส่อุปกรณ์ก็สอดเข้าได้เลยนะครับนี่สอดเข้าทางหัวหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ แล้วก็ เข้าไปใน ตัว ด้านหลังนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือมันจะรูดไปรูดมานะครับก็อาจจะต้องมีการจัดของให้ดีนะครับ โอเค เรามาดูเวลาใส่นะครับเวลาใส่ก็ออกมานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปปึ๊บนี่ครับ ต้องมีการปรับนิดนึงนะครับ นี่ครับ ขัดสนามของ ทหารเวียดนามเหนือในช่วงสงครามเวียดนามนะครับ ตัวเข็มขัด ไม่มี marking บอกนะครับ ว่าผลิตปีไหนหรือว่าใครเป็นผู้ผลิตแต่คาดว่าจะเป็นทางจีนนะครับ ที่เขาผลิตส่งช่วยเหลือเวียดนามนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจแบบหนึ่งในช่วงสงครามเวียดนามนะครับสำหรับเข็มขัดสนามของทหารเวียดนามเหนือและกองกำลังเวียดกง ถ้าท่านใดอยากให้รีวิวอุปกรณ์สนามชิ้นใดก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคขอบคุณครับ